ชน ราษฎรบำรุง กี่เฟื่องฟุ้งฟุ้งฟุ้งน้ำมีไปไกล เพราะความรักดี และมีวินัย อีกทั้งน้ำใจ เป็นนักกีฬา
ใช่น้องแอน
อันนี้คือแดดแบบว่า
เหมือนพี่จำโรงเรียนตัวเองจำโรงเรียนตัวเองไม่ได้
สามารถไหม้ โอ้ยนี่เคยเรียนจริงป่าวะหรือว่าวันๆไม่ได้ขึ้นไปเรียน
ตึกตึกเนี้ยเมื่อก่อนมัน
นี่คือสภาพการมารับบิบงานวิ่งโรงเรียนอะไรนะซันชาย
ชนราษฎรบำรุง
ชื่องานว่าอะไรนะส้มฟ้าเหรอ
มัน เดินวิ่งส้มฟ้าอะไรสักอย่างกันแหละมันก็เป็นโรงเรียนเก่าไง
อะไร เออแต่ว่า หาที่รับบิบไม่เจอตอนนี้
เราก็ จำไม่ได้ด้วยว่าโรงเรียนตัวเองตึกไหนอยู่ไหน
<laughs> โอ้ย
พี่จำได้ว่าตึกเนี้ยมีแต่ตึกเนี้ยไม่มันเมื่อก่อนคือคือไม่มี
แต่เขาขายของตรงนู้นน่ะ มันไม่ได้รับบิบแถวนั้นหรอ
ไม่ใช่หรอก
นี่ไงเราตามเขาไปปะล่ะ
เขาเดินไปจากนู้น
เอาเหรอ
แล้ว
สรุป แล้วดูมันเงียบมากเลยอ่ะ <laughs> เขามีเขามีคนวิ่งเปล่าวะ
แล้วแล้ว แล้วแล้ว แล้วลงเดินไป ด้วยพี่ว่าต้องเดินไปข้างหลัง
มันก็ลองดู
แต่แต่ห้องแนะแนวไม่แต่ห้องแนะแนวเมื่อก่อนอยู่ข้างบนพี่จำได้
ใช่ปะ แต่สภาพคือเขาคงไม่ให้ขึ้นไปรับบนตึกหรอก
รับบนตึกก็
จริงปะเนี่ย
ก็เขาบอกห้องแนะแนวชั้นสองอ่ะ
เหรอ อ๋อเขาเขียนไว้เหรอ
เออ ก็ห้องแนะแนวเมื่อก่อนอยู่นี่อ่ะ
<laughs> เงียบ
นี่ห้องห้องห้องนั้น
<laughs> ให้ไปรับยังไงอะ
ตอนตอนพี่อยู่ห้องแนะแนวมันอยู่ตรงนี้นะ
เงียบไม่มีใครเขามารับหรอก
งั้นลองเดินไปข้างหลัง
<laughs>
หรือไปไปนู่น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 เจอแล้ว
ใคร ไหน
แสดงว่าห้องแนะแนวใหม่
<laughs> โอ้ เขาสร้างตึกนี่จบรุ่นไหนแล้วล่ะจบมากี่ปีแล้วล่ะ
ฮะ
จบมากี่ปีแล้วล่ะ
โอ้โห รุ่นพี่ชื่อรุ่นเพลิงสายชนนะ
โอ้โห
ทำไมเดี๋ยวนี้เป็นห้องแนะแนวอะ
เป็นห้องอะไรนะ
เมื่อก่อนเป็นห้องโสดห้องนู้นอะ
อย่างนี้คนไม่โสดมันก็ห้ามไปอ่ะดิ
ใช่เฮ้ยแต่เราไปได้เพราะเราโสด
<laughs> อะไรวะนะ <laughs> ไม่มีคนเอา
เนี่ย
ได้รับบิบเรียบร้อย
ส้มฟ้า ร้อยยี่สิบห้าปี สิบเค
อ๋อครบร้อยยี่สิบห้าปี
เจอกันพรุ่งนี้นะ
อ๋อ <laughs> จะมาวิ่ง
มาเดิน
อ๋อ ไหนไม่รู้
Miss Thailand Universe ของเรามาแล้วนะคะธงชาติไทยสวยงาม
สองโลแล้ว ห้าโลแล้ว โคตรเหนื่อยเลย ถึงแล้ว สามสิบค่ะรุ่นสามสิบ
เมื่อกี้ตอนเข้าเส้นชัยนะคะ มีสตาฟตะโกนถามว่ารุ่นอะไรครับ โอ้ไอเราก็คิดในใจเอาแล้ว ติดถ้วยอะไรกับเขาสักถ้วยนึงละ ก็ตะโกนตอบไปว่ารุ่นอายุสามสิบสตาฟพูดอย่างไม่ปราณีผ่านครับ <laughs> อด <laughs> ก็จริงๆวันนี้ก็ตั้งใจจะมาลองวิ่งจริงจังกับเขาบ้างนะคะ ก็ใส่แตะมาแล้วก็ลองแบบว่า เออ ลองใส่ เต็มที่ว่า จะเร็วได้แค่ไหนจะ sub one กับเขาบ้างไหมอะไรอย่างนี้ เออ แล้วก็พอมาถึง พี่ชายก็วอร์ม ลองวอร์ม ลองจ็อกกิ้งเบาๆ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุดันมาเจ็บอีก เฮ้ย วันนี้ก็เลยยังทำไม่สำเร็จนะคะ sub one แต่ก็ถือว่าเร็วของเราแล้วแหละ ก็ซ้อมกันต่อไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาเจอขาแรง
ครับ
ผู้ว่าของ
เริ่ม
ของชลบุรี
ประชาชนนะคะ
ครับ ก็
เป็นไงบ้างวันนี้
ก็พยายามกลับมาอยู่ครับ วันนี้ overall เลยครับแม่เพราะว่า
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่ไม่กล้าทักเลย
เพราะว่าหลังจากแพ้ไปหลายสนามแพ้เพื่อชนะ
เอาละ
แล้วก็วันนี้กลับมาชนะอีกรอบนึง
อา
โอเวอร์ออเลยที่หนึ่ง
แล้วก็อาทิตย์หน้าเจอกันที่บุรีรัมย์มาราธอนครับลงมาราธอนไหมครับ
อ๋อ เฮ้ยยะ
ไอ้ยะ
อ๋อเป็นมาราธอนแรก
มาราธอนแรกครับ สงสัยจะร่วงหรือเข้ารอบไม่รู้
แล้ว
เดี๋ยวรอชม
วิ่งเข้ามา
นะ
กะกะว่าจะเอากี่นาที
เรื่อยๆ checkpoint แล้ว
เราไม่อยากกำหนดเวลาครับพี่ เพราะว่าถ้าเรากำหนดเวลาแล้วมันจะกดดันเกินไปใช่
เอาละ กดดัน
แต่ว่าก็ขอให้จบแบบสวยๆแล้วกัน
โอเค
ครับ
วันนี้ไหนขอดูชมป้ายเป็นขวัญตาหน่อย
วันนี้ จบป้ายหน่อย หลังจากหายไปนานโอเวอร์ออนเนี่ย
เฮ้ยอะ
จะอยู่ประมาณ ช่วงหลังๆมาอยู่แต่ท้ายๆอย่างเดียวเลย
วันนี้เทพเจ้าตำหนักน้ำ
ไม่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ทีมตำหนักน้ำแล้วแต่ก็ยังอยู่ในชมรมอยู่แต่ว่าก็อยู่ใส่ยับอะไรอย่างเงี้ยนะครับครับ
<laughs> เอาละ อ๋อ ใส่ยับ โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ รอเชียร์
รอเชียร์
<laughs> เฮ้ย วันนี้
เกือบไปแล้ว
วันนี้อะ เกือบไปแล้ว เกือบอะ
ชน
<laughs> เกือบอะไร
ส้ม-ฟ้าเรา
ส้ม-ฟ้าเราเรามาชิงชัย
เรามาชิงชัย
<laughs> ปุ๋ยเต็มที่แล้วนะ ใส่แบบใส่ไม่ยั้งแล้วนะ
ใช่
ยังไม่ได้เลยอ่ะพี่บอล สงสัยจะไม่ใช่ทางของเราอ่ะ
ทีแรกจะเอาตั้งใจจะลอง sub one กัน
เออ
อ่าสิบกิโลเข้ามา
อันนี้
ซับ
เรื่อยๆนะ
ซับ
ซับจาง
คะมาแล้วนะคะ
น้ำตา
<laughs> ซับจาง
sweeper ทางละตามท้ายมาแล้ว
ก็
พยายามต่อไปสู้
ชุดสุดท้าย
พยายามต่อไปเดี๋ยว
ต่อไป
ท่านเข้ามาด้วยเปล่าครับ
ก็
ยังเหลืออีกไม่กี่นาทีแล้ว
ยังเหลือ
ห่วงเหลือ
อีกอีกอีกนิดหน่อย
<laughs> อีกนิดหน่อย
แกไปหมุนแถวบางทรายแล้วมั้ง
ก็
เดี๋ยวลุ้นกันใหม่ว่าจะได้ sub one กับเขาบ้าง
แก ไปวนยูเทิร์น
เพื่อนๆก็ช่วยกันเชียร์กันด้วยนะครับ
หรือเปล่า โอเค
เจอกันใหม่
ขอบคุณชาวมนุษย์ก้าที่ติดตามค่ะ
ครับบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย
เจอใหม่คลิปหน้า
โอเค
จบจบ
<laughs>